สวัสดีผูช้ชมทุกท่านนะครับผมโยผมโผมราคุณเกมเมียโยนะผมในเกมพิกเซลกัน 3D ปารพาที่6มันงลืมและไม่ได้แคสน,นานน่าจะพาที่6และเพราะว่าล่าสุดก็พาตี้5นะ เสียเวลาในการโหลดไป40วินี่หามารักที่เช็ดต,ต้องเปิดก่อนนะมีได้มีได้จีดี้เพลสเป็นหนะ้าใช่ไหมถ้าเป็นหนะ้าเนี่ย สามไหมก็จะเป็นอีกทีอ,กทอุ่งย,ยังไรวะ,ไ,รวะได้ที่เขียนโอวคุณเมของไม่ดี <c oughs> ของไม่ดีโอเคโอเค,อเควันนี้เราจะไปเมทเทอรเลยแล้วกันรึปะ เอกเลยดีได้มาป่าเก็ตเลยตอนนี้อ่าบ,บัตเทิลเลับเราจะไม่เอาแอดเบนเจอร์อลไรเขาน่ากลัวเกินเล่นดอ้อมแบบนะะีแล้วกัน ไ,ไม่่รู้จ er mm. hmm. ักแมีอาแล้วคิดมาท้าวฮึฮ ว้าอุ้ยถ้าดูไม่ดีนี่ตกเลยนะอ่าฮฮ่าอุโอ้อุยยยยใครยิงใครยิงใครวะใครวนนั่นแหละใครวนนั่นแหละใครวัน อักกอนักแล้วอ้าวสองลุมหนึ่งแวะปวปแยุ่ยจริงเจ้าเดี๋ยวตตต หล sí. yeah, ่อขอยิงมากไปใกกันเฮ้ยยู่ไหนอ่ะขอกระโดดยิงอีกทีนึงอุ๊ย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 อุยใครวะใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย อู่ใช้ธนูเสมอเพราะว่ายิงตายด้วยกันไปดีตายไปดีโย่ย่โอ้ยบอกแล้ไงว่าปืนกระจอกฆ่าใครไม่ได้หรอก

กรมอนแมนเยอะต้นเ <Yeah. S 1> อือสองลูงแล้วว a ดเดียวอือยิแป๊บเดียวอายแล้วมาค่ะ hay tỏa tôi, à. cháu em cháu ui ui hả, ui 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 mình tôi nghe là ui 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 ui

ไปดูปืนดีกว่ามีปืนอะไรม้าที่ซื้อได้โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ของพี่แค่เล้นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซับสไครต์ผมนะด้วยสำหรับคลิปนี้ขอนสวัสดีครับ